สวัสดีตอนเช้าที่เมืองไทยค่ะพ่อแม่พี่น้อง พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะมีแสงแดดหรือเปล่าคอยดูก่อนเนาะวันนี้ เพราะว่ามันมีพายุเข้าภาคอีสานค่ะช่วงนี้ ทั้งบึงกาฬนะบางเทื่อฝนก็ตกนะคะ พายุมาแรงด้วย 2-3 วันก่อนนะคะ จนว่าไฟดับเนาะ ตื่นขึ้นมากับเบิ่งต้นไม้ค่ะรดต้นไม้นะคะรดต้นไม้ใส่ปุ๋ยพรวนดินเด้อค่ะเด้อถางหญ้าออกจากต้นไม้นำยามเช้ายามแลงค่ะ ชีวิตช่วงนี้พักผ่อน พักผ่อนที่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะหญ้าก็ขึ้นไวไวพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศยามเช้าบ่ค่อยร้อนนะคะก็สิมีเสียงนกเสียงหนูไปจั่งซี้ล่ะจิบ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 ฟังแล้วสดชื่นเนาะค่ะเนาะได้ปลูกต้นไม้ใหม่หลายต้นอยู่เด้ค่ะ เดี๋ยวมันใหญ่ก่อนสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะเด้ออยู่แถวนี้มีต้นมะเขียบนะคะ ต้นมะเขียบ <laughs> ป่งใหม่ๆก็มีนะคะสองต้น ต้นกล้วยหอมนะคะ อันนั้นบ้านเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะเพื่อนบ้านนะคะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอยู่บ้านน้อยหลังนี้ค่ะยามมื้อแลงมาก็รดต้นไม้ยามมื้อเช้ามาก็รดต้นไม้ถางหญ้าไปจั่งซั้นล่ะพ่อแม่พี่น้อง ชีวิตอยู่กับธรรมชาติอยู่คนเดียวตื่นขึ้นมาสดชื่นมากๆ ไม่มีกลิ่นบุหรี่ให้รำคาญคืออยู่บ้านเนาะค่ะเนาะคืออยู่อังกฤษนะคะ ไม่มีใครสูบบุหรี่ให้อารมณ์เสียเห็นไหม <laughs> ก็เลยมีความสุขขึ้นมื้อนี้สิมีแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะไปซื้อเห็ดมาแกงใส่หน่อไม้ใส่ผักหวาน เห็ดหูหนู ค่ะ เป็นตาแซ่บขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องแกงหน่อไม้อยู่บ้านเฮาใส่ข้าวเบื่อนำเนาะค่ะเนาะมันก็เลยข้นๆแบบนี้นะคะ
เอามาใส่ โอ้ผักพุ่นละบักหลายนึงทั้งชะอมแมงลัก อะไรอีกวะก็ชะอมแมงลักผักหวานติ <laughs> แกงหน่อไม้ใส่เห็ดสามอย่าง มีเห็ดหูหนูนำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เฮ็ดอาหารอยู่เมืองไทยที่นี่ใส่หม้อแบบนี้รู้บ่คะมีสองหูด้วยนี่หม้อสมัยโบราณนะคะโอ้หอมสดชื่นติหอมผักชะอม
ค่ะ นี่กระหม่องในครัวชั่วคราวเนาะค่ะเนาะในครัวชั่วคราวอยู่คนเดียวนะคะ บางมื้อน้องก็มากินข้าวนำนะคะยามมื้อแลงเขาก็มานอนนำอันนั้นหนึ่งนะคะหนึ่งผัก เดี๋ยวสิกินข้าวอะไรก็ยังไม่ซื้อเป็นชิ้นเป็นอันหรอกค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอาพอได้แก้ขัดไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะเฮ็ดกับข้าวยังบ่สุกก็เลยถ่ายบรรยากาศรอบบ้านให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะกำลังนึ่งผัก นึ่งผักไปเก็บมามีผักปัง ผักอีหุ่ม <laughs> แล้วก็ผักกาดเนาะนึ่งเดี๋ยวจะมาจิ้มแจ่วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะทำไข่เจียวนะคะวันนี้ แล้วก็ได้ถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้านให้เบิ่ง ค่ะบ่มีหยังเป็นชิ้นเป็นอันหรอกค่ะมันเหมือนบ้านพักนะคะเหมือนบังกะโลเล็กๆนี่แหละ นี่ ทางหน้าบ้านบรรยากาศดีแน่เพราะว่าบ้านเพื่อนบ้านมันสวยนะคะน่ะบ้านทรงไทยนี่น่ะ นี่บัดนี้ก็มาเฮ็ด ไข่เจียวค่ะฟูๆนะคะ ไข่เจียวเฉยๆจะไปกินกับน้ำพริกแล้วก็ผักนึ่งนะคะเนาะ เป็นอาหารเช้าง่ายๆนะคะหลังจากที่ ทำงานบ้านเสร็จเนาะ มีตำบักถั่วปีนำจ้านี่แกงหน่อไม้ใส่ถ้วยน้อยกินคนเดียวเนาะ มาเด้อค่ะไม่ได้กินข้าวเหนียวนะคะวันนี้กินข้าวสวยตอนเช้าพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวเหนียวหลายมันสิอ้วนเขาเจ้าว่า <laughs> ก็เลยผสมปนเปกันกินเนาะค่ะเนาะ เมืองไทยอุดมสมบูรณ์หลายค่ะอะไรก็ถูกถูกเนาะราคาบ่แพงนะคะ นี่ผลไม้ไทย ทั้งมะม่วงอันเงาะทั้งอันมังคุดนะคะ ช่วงนี้น่ะผลไม้กำลังออกเยอะ กล้วยน้ำว้าก็มี ส้มเขียวหวานใส่น้ำผึ้งเนาะ แล้วก็ มะม่วงนี่ราคาถูกถูกกิโลละ20 บาทพะนะ ต้องกินให้สะใจค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากเมืองไทยค่ะพ่อแม่พี่น้องอากาศฮ้อน หลบมุมมาอัดคลิปวิดีโออยู่ในห้องนอนนะคะนี่ ยามมื้อเช้า ตอนเช้าตื่นขึ้นมารดน้ำต้นไม้อากาศก็ยังโอเคค่ะ ตอน สายๆ3 โมง 4 โมงถึงเที่ยงฮ้อนค่ะพ่อแม่พี่น้องฮ้อนอีหลี เปิดพัดลมก็ไม่อยู่นะคะบ่ายแล้วว่าจะเข้ามานอนกลางเว็นเนาะงีบจักหน่อยอากาศร้อนมาก เปิดทั้งพัดลมเปิดทั้งแอร์จ้าจังสิเอาอยู่ เพราะว่ามันฮ้อนแฮงเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็หลบมุมเข้ามาในห้องนอน เพราะว่าเบิดบ้านมีแอร์อยู่ห้องเดียวคือห้องนอนค่ะพ่อแม่พี่น้อง แวะมาทักทายคือเก่าจ้ามื้อนี้ ชีวิตอัน เนาะมันเป็นชีวิตคนไทยในต่างแดน <laughs> ตอนนี้ชีวิต ในเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ เวลาพักผ่อนเหลืออีก เกือบ2 เดือนนะคะจังสิได้กลับบ้าน ว่า กลับมาบ้านมาดูใจตัวเอง ให้สามีดูใจเจ้าของนำ ว่าลาวอยู่ได้บ่คนเดียว <laughs> เพราะว่าปกติยามเฮาจ่มให้ลาวแฮงๆ ลาวก็สิว่า ฉันอยู่คนเดียวก็ได้จั่งซี้นะคะ บัดทีนี้เฮามาบ้านแล้ว ลองเบิ่ง 3 เดือนครึ่ง เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าลาวสิอยู่คนเดียวอีหลีได้บ่ <laughs> ลาวว่าลาวโอเค แต่ว่าลาวโทรมาหลายเทื่อแล้วค่ะ ลาวโทรมาดู โทรไปโทรมาก็ว่าคิดฮอดเฮา ตั้งแต่บ่ได้คิดฮอดดอก ว่ามีผู้ใดเบิ่งเจ้าของ ไม่มีคนดูแล อุ๊ย ลองเบิ่งซั่นแหละเนาะ <laughs> แม่นบ่พ่อแม่พี่น้อง เฮาอยู่ก็ดูแลดีว่าซั่นเนาะ Yai L ลองเว้าว่า คันซั่นก็ลองแยกกันอยู่สักพัก ฉันสิกลับไปพักผ่อนซื่อๆ ดอก บ่ได้บอกว่าสิเลิกกับลาวค่ะ เจ้าของน่ะอยู่ได้อยู่ดอก แต่ก็คือบอกค่ะ อยู่เมืองนอกมันมีโอกาสหลายกว่าอยู่เมืองไทยเนาะ อยู่เมืองไทยถึงจะมีบ้านช่องห้องหอ มันกะ ถ้าบ่มีงานทำ ถ้าบ่มีเงิน มันกะบ่มีความสุขคือเก่าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเล่าอีหยังให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ชีวิตเมียฝรั่ง ชีวิตเมียฝรั่งที่เคยบอกนั่นแหละ บางคนก็ดีดี บางคนก็แย่แย่ บางคนชีวิตก็ดีดีเนาะ อันมื้อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนาะค่ะ ได้มีโอกาสไปวัดนะคะ ไปวัดก็คือไปร่วมทำบุญผ้าป่าสามัคคีนี่แหละค่ะ ไปทำโรงทานนำนะคะ ก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งถามว่ายายนี่มาแต่ไส คือทรงผู้งาม เพิ่นว่า ยายแอ๋วก็ได้ยินเขาว่าจั่งซั้น อันก็บ่ได้ว่าเจ้าของงามดอก อันเขาเลยมาถามเนาะ นั่งกินข้าวซุมกันน่ะนะ เฮ็ดโรงทานแล้วแล้ว เพิ่นว่า อันเจ้าคือได้ผัวฝรั่ง ว่าซั่น <laughs> ฮู้ว่าเฮาเป็นเมียฝรั่งนี่ล่ะ แฮ่งถามว่าเจ้าคือได้ผัวฝรั่ง เอ้า ก็เลยว่าแต่กี้ก็ไปทำมาหากินอยู่พัทยาเนาะ ก็เลยได้ผัวฝรั่งหั้นนะ เจ้าของ เฮาลืมคิดว่าอันไปทำมาหากินเนี่ย ความหมายของเขานี่ ก็คือไปขายอันนั้นเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้เพิ่นก็พากัน อันเว้าจั่งซี้ล่ะ โอ้ย สำพอเนาะ เจ้าก็ไปหาทำมาหากินอยู่พุ้นติ อันจั่งได้ผัวฝรั่ง ว่าซั่นเด้ ยายแอ๋วก็เลยว่า เอ้า ก็ไปทำมาหากินตั๊วเนาะ โอ้ย อยู่ในวัดก็เลยบ่ได้อยากเล่าอีหยังให้ฟังดอก แต่ว่าเขาเจ้าสิสงสัยว่าเฮาไปอันนั้นล่ะ ไปขายบริการเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้อธิบายให้ฟังว่าบ่แม่นเด้อจ้า อย่าเข้าใจผิด ผู้ใดก็ว่าชีวิตเฮาบ่ธรรมดา มันก็ไม่ธรรมดาจริงๆ นี่แหละ ชีวิตส่วนสิผ่านมาถึงหม่องนี้ได้เนาะค่ะเนาะ เมียฝรั่งไม่ได้
มีหนทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบเบิดซุคนเด้อค่ะ มีโอกาสก็เป็นเมียฝรั่งนะ เพราะว่าให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ เป็นเมียฝรั่งนะ ก็บ่ได้เหมือนกันทุกคน บางคนก็ว่าเฮาอยากได้แต่เงินฝรั่ง อันนี้ก็บ่แม่นเนาะค่ะเนาะ ไปอยู่ประเทศอังกฤษ 17 ปี ก็ทำงานหาเงินเองเด้ค่ะ สามีเขาก็ให้อยู่แล้ว เนื่องในโอกาสพิเศษนั่นนี่ วันคริสต์มาส วันเกิดเนาะค่ะเนาะ วันปกติเขาก็ไม่ได้มานั่งให้เงินเราเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง สิอธิบายให้ฟัง คนที่มองเฮาว่า มองเมียฝรั่งหั้นนะ ว่า โอ้ย ผู้ใดก็ต้องไปขายอันนั้น ท่งนาน้อย ค่อยสิได้ผัวฝรั่ง ปัจจุบันนี้นะมันไม่ใช่ เพราะว่าโลกพัฒนามากขึ้นเนาะ โลกออนไลน์นี่นะคะ เขาบ่ได้เป็นแม่ญิงอันนั้น เขาก็ได้ค่ะผัวฝรั่ง เพราะว่าเขาติดต่อกัน แต่ว่าส่วนตัวเฮานี่มันมาจากรุ่น 17-18 ปีที่แล้วเนาะ มันบ่มีอันสมาร์ทโฟน บ่มีไวไฟ บ่มีเฟซบุ๊ก บ่มีไลน์เนาะค่ะเนาะ แต่กี้ก็หาแฟน โดยที่ว่าต้องมีคน ต้องมีแม่สื่อติดต่อให้จั่งสิได้จั่งซี้นะคะ ก็เคยบอกอยู่ว่าเจ้าของเปิดร้านซักรีด ก็มีลูกค้าเป็นเมียฝรั่งหลายค่ะ แล้วลูกค้าบางคน เขาบ่มีเงินเด้ เขาก็มาเซ็นไว้ก่อนร้านซักผ้าน่ะ มากินส้มตำ มาเฮ็ดอิหยังซุมกัน เวลาผัวเขามาเขาก็พามา แล้วมันก็เป็นหนทางสู่การติดต่อสามีฝรั่งให้เจ้าของร้าน <laughs> เพราะว่าเจ้าของร้านใจดีเนาะค่ะเนาะ อ่านย่องเจ้าของเลย ก็ช่วงนั้นก็อายุเยอะแล้ว 44 แล้วจั่งซี้นะ ไทบ้านก็เว้าใส่แล้วว่า โอ้ย เจ้าดีเนาะ อายุ 44 อายุเฒ่าแล้วก็ได้ผัวฝรั่งจั่งซี้นะ โอ้ยเนาะ เฒ่าก็เอา มีแฟนเฒ่าล่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง จักสิว่าจั่งใด เห็นเฮาแต่งงานหลายเทื่อเนาะค่ะเนาะ แต่งงานหลายเทื่อ ก็ว่าชีวิตเฮาบ่ธรรมดาเนาะ จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ชีวิตแม่ญิงน่ะ ชีวิตคนเราน่ะไม่มีใครต้องการมี บ่ต้องการมีผัวหลายคนดอก แต่ว่าบางทีชีวิตมันจำเป็นเนาะ อยู่บ่ได้ก็สิทนอยู่นั่น มันก็บ่แม่น ยุคนี้มันไปถึงพุ้น ดวงดาวแล้วนะคะ อยู่ไม่ได้ไม่มีความสุขก็ต้องเลิกกัน แม่นบ่พ่อแม่พี่น้อง สิมาทนอยู่นำกันเพื่ออิหยังเนาะ เฮ็ดให้ครอบครัวมีปัญหา ทำให้ลูกเต้าไม่มีความสุขเด้ พ่อแม่ผิดทะเลาะกันบ่อยน่ะ หั่นละ เป็นเหตุผลที่มาของคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เว้าให้ฟังสู่ฟังเท่านี้แหละเนาะค่ะ ว่าชาวบ้านบางคนนี่เนาะ อยู่ในวัดก็มักเว้าพื้น อยู่ในวัดแท้ๆก็มักเว้าพื้นเฮาจั่งซี้นะ เผลอไม่ได้จั่งซี้นะ
หันหลังปุ๊บนินทาปั๊บจั่งซี้นะ พ่อแม่พี่น้อง งึดหลายเนาะ งึดหลาย งึดหลาย ค่ะ ชีวิตยายแอ้วก็ผ่านมาเบิดซุอย่างแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิได้มาบอกว่า <laughs> บ่ได้แคร์ โนสน โนแคร์คำนินทาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากว่านินทาอิหยังก็ว่าโลด เพราะว่าชีวิตเนาะก็ลำบาก เลิกสามีมาก็ต้องทำงานหาเลี้ยงลูก แม่นบ่ บ่ได้มีผู้ใดเอาเงินมาให้ฟรีเนาะค่ะเนาะ ก็ทำงานสุจริตเด้อล่ะค่ะ เหลืออยู่อย่างเดียวก็คือขายบริการนั่นแหละ ไม่ทำเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าแม่ญิงเนี่ย เมียฝรั่งสิมาจากไสกะซ่างเนาะค่ะเนาะ เขาทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น พัฒนาชีวิตเขา นำเงินเข้ามาใช้ในประเทศไทยนะคะ แล้วสิไปว่าให้เขาเฮ็ดหยังเนาะ ขายไม่ขายก็เรื่องของเขา มีผัวเยอะไม่เยอะก็เรื่องของเขา แม่นบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซุมื้อนี้นะ ชีวิตคนเฮาน่ะ รู้จักหาโอกาสให้ตัวเอง ดีกว่าทนจนอยู่เฉยๆ ไม่มีกินไม่มีใช้ แม่นบ่ค่ะ เฮาก็ต้องหาทางให้ชีวิตมันดีขึ้น คลิปวิดีโอนี้ <laughs> ก็ฝากไว้เท่านี้แหละเด้อค่ะเด้อ อย่าว่าให้กันเถาะ ผู้ใดก็ได้ ชีวิตซั่วสิผ่านมาได้ กว่าจะผ่านมาได้ถึงจุดจุดหนึ่งมันก็ลำบากคือกันค่ะ เป็นเมียฝรั่งหั้นนะ ซั่วสิไปเรียนภาษา ซั่วสิไปทำงาน โอ้ย ซั่วสิปรับตัวเข้ากับประเทศ สภาวะอากาศบ้านเขาเนาะ ก็ลำบากพอแรง <laughs> เพราะฉะนั้น อย่าว่าให้ผู้นั้นผู้นี้ อย่าว่าให้กันเถาะ เขาไปจั่งใดก็ซ่างเขาเนาะค่ะเนาะ ตัวเองเอาตัวรอดให้ได้ก่อน ถึงว่าคนอื่นนะคะ บ่ได้ว่าให้ซุคนเด้อค่ะ วงเล็บบางคนเท่านั้นนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ